วันนี้เราก็จะมาทำ เห็ดสามรสนะคะ มีเห็ดหลินดำนะคะ เห็นถูกดีก็ลองเอามาทำดูนะคะ ปกติเขาใช้เห็ดนางฟ้านะคะ อ่า วันนี้เราก็นี่พี่ตู่ก็เอาไปอบหม้อ อบลมร้อนนะคะ นี่ค่ะ ประมาณสองก้อนนะคะ เนี่ย อันนี้คือแบบสด อันนี้อบเรียบร้อยแล้วนะทีนี้เราก็จะมาทอดนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็ ซอสปรุงรสเจ ผงปรุงรสเจ แล้วก็พริกไทย ระหว่างทอดเราก็ใส่นี่ ตะไคร้หอมนะ ไม่ใช่ใบเตยหอมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ย่นเวลาโดยเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทอดอย่างเดียวนะคะ ใส่ นี่เลย ผงปรุงรสเจนะ เห็ดเราเหลือนิดเดียว หดเหลือนิดเดียว เราใส่แค่ หนึ่งช้อนชาพอนะคะ แล้วก็ ซอสปรุงรสเจ หนึ่ง หนึ่งช้อนโต๊ะพอนะ นี่ฮะ เราจะใช้ไฟประมาณเท่านี้นะคะ นี่ เราก็ใส่พริกไทยดำไปด้วยนะคะ เพราะพริกไทยขาวเราไม่มี เราก็นี่เลยค่ะ ขยำเข้าไปด้วยกัน นะคะ ให้เขาเข้าน้ำเข้าเนื้อ นี่ค่ะ แล้วก็นำไปทอดนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าใส่น้ำตาลเยอะเขาจะไหม้ไวนะคะ กินเล่นนะคะ ระหว่างหิว ระหว่างหิวเจท้องเราจะหิวบ่อย หิวเยอะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดเลยจ้า อืม ทอดไฟอ่อนนะคะ ค่อนอ่อนนะคะ ไฟอ่อนนะคะ ใส่งาไปด้วยนะคะ โรยงาไปด้วย โอเค เดี๋ยวแห้งเรามาดูกันใหม่ เสร็จแล้วค่ะ เห็ดหลินดำ สามรส ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อร่อยด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับ การรับชมนะคะ และการให้กำลังใจ ในฤดูกาลนี้เราก็มีเมนูใหม่ที่สุดเลยค่ะ เห็ดหลินดำสามรสนะคะ ลองเอาไปทำดู จะไม่เหนียว หอมอร่อยเท่าเห็ดนางฟ้านะคะ แต่ก็ใช้ได้นะคะเนี่ย โอเคค่ะ แบบไหนแบบไหน เห็ดหลินดำนะคะ เดี๋ยวช่วงบ่ายเราก็จะมาทำ กะเพราเห็ดนะคะ กะเพราเห็ด ช่วงบ่ายเราก็จะมาทำกะเพราเห็ดที่ที่ที่เหลือนะคะ นี่นะเหลือก้อนหนึ่งนะคะ นี่ นี่นะคะ เห็ดหลินจือนะคะ เฮ้ยเห็ดเขาเรียกเห็ดหลินดำนะคะ ช่วงนี้เยอะมากเลยค่ะ จริงๆแล้วจะไปหาเห็ดนางฟ้านะคะ ปรากฏว่าเห็ดนางฟ้า มีนิดเดียวเองนะคะ ไม่มีเราก็เลยลองเห็ดหลินดำดูเนี่ย แต่ ต้องต้องค่อยทำนะคะ เอาใส่ เอาฉีกให้เขาแห้งๆก่อนนะคะ ไม่ใช่ฉีกแห้ง ฉีกให้เป็นชิ้นเล็กเท่าๆกันนี่แหละค่ะ แต่พี่ตู่ไม่ได้ฉีกนะคะ เอาใส่ เตาอบไฟฟ้านะคะ อืม เขาจะกรอบแต่หัวหัวนะ หางๆนี้ก็ไม่เท่าไหร่ แต่วันออกหวาน เค็ม นะคะ โอเคค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะ เห็ดหลินดำ สามรส ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อร่อยด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับ การรับชมนะคะ และการให้กำลังใจ ในฤดูกาลนี้เราก็มีเมนูใหม่ที่สุดเลยค่ะ เห็ดหลินดำสามรสนะคะ ลองเอาไปทำดู จะไม่เหนียว หอม อร่อยนี่